สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้อาจารย์ยอดก็นำเอาเรื่องราวแปลกประหลาด เรื่องของไสยเวทมนต์ดำ เรื่องของภูตผีปีศาจอันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอดีต มาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแถบจังหวัดทางภาคอีสานตอนบน แถวแถวกาฬสินธุ์หรือสกลนครนี่แหละครับ แผ่นดินที่นั่นในสมัยก่อนยังแห้งแล้ง แต่ก็อุดมไปด้วยเรื่องราวของอาคมและวิชาลึกลับ ผีปอบก็เป็นหนึ่งในนั้น ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันคู่หนึ่ง ฝ่ายชายชื่อไอ้ถิดมั่น ส่วนภรรยาชื่ออีคำแก้ว ถิดมั่นนั้นเป็นหนุ่มชาวนา รูปร่างกำยำ ขยันขันแข็ง ทำไร่ไถนาหาเลี้ยงชีพไปตามอัตภาพ ส่วนคำแก้วนั้นเล่า ก็เป็นสาวงามประจำหมู่บ้าน ผิวพรรณผุดผ่อง กิริยามารยาทเรียบร้อย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ชาวบ้านมักจะกระซิบกระซาบกัน คือคำแก้วนั้นเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และที่สำคัญ แม่ของนางซึ่งตายไปแล้ว ก็มีข่าวลือหนาหูว่า เป็นผู้เล่นวิชาอาคมสายมืด หรือที่เรียกว่าปอบวิชา แต่ด้วยความรัก ทิดมั่นหาได้ใส่ใจคำครหาเหล่านั้นไม่ เขารักคำแก้วสุดหัวใจ และชีวิตคู่ของพวกเขาก็ดูจะมีความสุขดีในตอนแรก เวลาผ่านไปประมาณหกเดือน ความเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตของทิดมั่น เรื่องมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในเล้าไก่หลังบ้าน ปกติไก่ของทิดมั่นจะออกไข่ทุกวัน แต่จู่ๆไก่ก็เริ่มหายไปทีละตัวสองตัว ทิดมั่นคิดว่าเป็นฝีมือหมาจิ้งจอกหรือพังพร แต่ที่น่าแปลกคือ เขาไม่เจอแม้แต่ขนไก่ที่หลุดร่วง มีเพียงรอยคราบเลือดแห้งครัง เป็นทางเล็กๆ หายเข้าไปในความมืด ต่อมาไม่นาน หมาที่บ้านซึ่งเคยแข็งแรง วิ่งเห่าเสียงดังก็เริ่มซูบผอม มันเอาแต่นอนซมใต้ถุนบ้าน ดวงตาเหลือกกลอกไปมาอย่างหวาดระแวง และมักจะเห่าหอนโหยหวนในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในคืนที่คำแก้ว ภรรยาของเขานอนหลับลึกผิดปกติ ทิดมั่นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเมียรัก ประการแรก เรื่องการกิน จากที่เคยเป็นคนกินน้อยเรียบร้อย คำแก้วเริ่มกินจุอย่างน่ากลัว โดยเฉพาะของดิบของคาว จากที่เคยกินข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว ก็กลายเป็นว่านางชอบลาบเลื่อนสดๆ ขอให้ทิดมั่นไปซื้อเนื้อดิบมาสับให้กินบ่อยครั้ง บางครั้งทิดมั่นตื่นมากลางดึก เห็นคำแก้วลุกไปในครัว คว้าเนื้อสดที่เตรียมไว้ทำกับข้าวตอนเช้า จกกินดิบๆอย่างมูมมาม ดวงตาของนางในความมืดนั้น สะท้อนแสงจันทร์ แวววาวอย่างน่าขนลุก พอทิดมั่นส่งเสียงเรียก นางก็จะสะดุ้งตกใจ ทำทีเป็นว่าลุกมาดื่มน้ำ กลบรอนรอยเลือดขาวที่มุมปาก ประการที่สอง เรื่องการนอน คำแก้วเริ่มนอนหลับในลักษณะที่แปลกประหลาด บางคืนนางจะนอนนิ่งเหมือนขอนไม้ ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ตัวเย็นชืด ทิดมั่นเขย่าตัวก็ไม่รู้สึก คล้ายกับคนตาย แต่บางคืน นางก็นอนกระสับกระส่าย หายใจฟืดฟาด เหมือนสัตว์ป่าที่กำลังหิวกระหาย และที่น่ากลัวที่สุด สุขภาพของทิดมั่นเอง เขารู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียลงทุกวัน จากที่เคยแข็งแรงยกกระสอบข้าวได้สบายๆ กลับกลายเป็นคนซูบซีด ไม่มีเรี่ยวแรง ชาวบ้านทักว่า ทิดมั่นทำไมหน้าตาซีดเซียวเหมือนโดนผีตากผ้าอ้อม สำนวนคนโบราณหมายถึงคนที่โดนสูบเอาวิญญาณหรือเลือดเนื้อไป คืนหนึ่ง ถือเป็นคืนเดือนมืดที่เงียบสงัดที่สุด ทิดมั่นแกล้งทำเป็นหลับลึก เขาอยากจะรู้ให้แน่ชัดว่า เกิดอะไรขึ้นกับเมียของเขา ประมาณตีสอง เสียงลมหายใจของคำแก้วที่นอนอยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนไป จากที่เคยสม่ำเสมอ กลับเป็นเสียงฟู่ฟู่คล้ายงูที่กำลังขู่ เขาลืมตาขึ้นเพียงเล็กน้อยในความมืด สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างของคำแก้วกำลังลุกขึ้นนั่งช้าๆ ดวงตาของนางเบิกกว้าง แต่เป็นตาขาวที่กลอกกลิ้งไปมา ไม่มีตาดำ นางหันซ้าย หันขวา แล้วค่อยๆ คลานสี่ขา ใช่ครับ คลานเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ลงจากเรือนไปอย่างเงียบกริบ ทิดมั่นตัวสั่นเทา แต่ด้วยความเป็นห่วงและสัญชาตญาณ เขาคว้ามีดเหน็บที่หัวนอน ค่อยๆย่องตามเมียรักไปในความมืด คำแก้วไม่ได้มุ่งหน้าไปทางเล้าไก่ แต่ร่างนั้นกำลังมุ่งหน้าไปยังคอกวัวท้ายหมู่บ้าน เสียงหมาหอนดังระงมขึ้นพร้อมกันทั้งหมู่บ้าน คล้ายกับพวกมันเห็นในสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น ทิดมั่นต้องหลบอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ เขาเห็นร่างของเมียเขากำลังย่องเข้าไปในคอกวัวของตาเฒ่าสี ฮู้ เสียงวัวร้องลั่นอย่างเจ็บปวด ทิดมั่นใจหายวาบ เขารีบวิ่งออกไป ตะโกนสุดเสียง คำแก้ว เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาในคืนนั้นทำให้เขาเห็นภาพที่ติดตาไปจนวันตาย ร่างของคำแก้วกำลังคร่อมอยู่บนตัววัวที่เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วัน นางกำลังก้มหน้าก้มตากัดกินเครื่องในของวัวตัวนั้นอย่างหิวกระหาย เลือดสดสดสาดกระเซ็นเต็มใบหน้าและเสื้อผ้าของนาง เมื่อนางได้ยินเสียงทิดมั่น ร่างนั้นก็ค่อยๆหันมา ดวงตาที่เคยอ่อนหวาน บัดนี้กลายเป็นสีแดงก่ำ ปากที่เคยยิ้มให้เขา บัดนี้ฉีกกว้าง มีเศษเนื้อและเครื่องในติดอยู่เต็มซอกฟัน <laughs> กัน นางส่งเสียงขู่คำรามในลำคอ ไม่ใช่เสียงของคำแก้ว แต่เป็นเสียงของผีที่น่าสยดสยอง ปอบ ปอบเข้าเมียกู ทิดมั่นร้องลั่น สติแทบแตก เขาทรุดลงนั่งกับพื้น ร่างของคำแก้ว หรือผีปอบในร่างนาง เมื่อเห็นว่ามีคนมาขัดขวาง มันก็กระโจนหนีเข้าไปในความมืดป่าละเมาะหลังหมู่บ้านอย่างรวดเร็วผิดมนุษย์ เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องวัวของตาเฒ่าสีถูกควักไส้กิน กลายเป็นข่าวใหญ่ ชาวบ้านรวมตัวกัน มั่นใจว่าเป็นฝีมือผีปอบที่ออกอาละวาด ทิดมั่นนั่งซึมหน้าซีดเพือด เขารู้ดีว่าผีปอบตนนั้นคือเมียของเขาเอง ชาวบ้านเริ่มสงสัยในตัวคำแก้ว เพราะจำได้ว่าแม่ของนางก็เคยมีประวัติไม่ดี ปอบเชื้อมันไม่หายไปไหน มันสืบทอดกันทางสายเลือด โดยเฉพาะในทายาทที่เป็นผู้หญิง ทิดมั่นทำอะไรไม่ถูก เขารักเมีย แต่ก็กลัว กลัวสิ่งที่อยู่ในตัวเมีย เมื่อเขากลับไปที่เรือน เขาพบคำแก้วนอนซมอยู่บนที่นอน พี่มั่น แก้วหนาว แก้วปวดหัว นางพูดเสียงอ่อย ทำหน้าตาน่าสงสาร แต่ที่มุมปากของนาง ทิดมั่นยังเห็นคราบเลือดจางๆ ที่เช็ดออกไม่หมด คำแก้ว เมื่อคืน เจ้าไปสายมา ทิดมั่นรามเสียงสั่น คำแก้วน้ำตาไหล ค่อยบ่ฮู้ ค่อยจำหยังบ่ได้เลย แต่ค่อยหิว หิวเหลือเกินพี่ ทิดมั่นสิ้นหวัง เขารู้ว่านี่คือปอบเชื้อที่ตื่นขึ้นมาแล้ว เขาตัดสินใจไปกราบหลวงพ่อเพ็ง พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังทั้งน้ำตา หลวงพ่อเพ็งหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลืมตาขึ้นกล่าวว่า ทิดเอ๋ย กรรมเก่ามันตามมาทัน เมียของเจ้าเขาไม่ได้อยากเป็น แต่วิญญาณผีร้ายของบรรพบุรุษมันสิงสู่ในร่างเขา รอวันที่เขาอ่อนแอ มันก็จะออกมาหากิน และเหยื่อชิ้นต่อไปที่มันจ้องไว้ก็คือตัวทิดนั่นเอง ทิดมั่นขนลุกซู่ หลวงพ่อครับ ช่วยเมียค่อยแน่ ช่วยเมียผมด้วย
เย็นวันนั้น หลวงพ่อเพ็งพร้อมด้วยลูกศิษย์วัด และชาวบ้านที่ใจกล้าอีกสี่ห้าคน ถือคบไฟและไม้พลอง ตรงมาที่เรือนของทิดมั่น หลวงพ่อให้ทิดมั่นไปตามคำแก้วออกมา คำแก้วเดินออกมาด้วยท่าทางหวาดกลัว แต่พอเห็นหน้าหลวงพ่อเพ็ง แววตาของนางก็เปลี่ยนไป มึง มึงมายุ่งหยัง เสียงที่เปล่งออกมาไม่ใช่เสียงคำแก้ว แต่เป็นเสียงแหบห้าว แข็งกร้าว ร่างของคำแก้วเริ่มบิดเบี้ยว นางแยกเขี้ยวคูฟอฟอ อาตมาจะมาโปรด ออกไปเสียจากร่างนี้ซะ ไปผุดไปเกิด หลวงพ่อกล่าวเสียงเรียบแต่กังวาน กูบ่ออก กูหิว ร่างนี้มันของตู บรรพบุรุษมันยกให้กูแล้ว สิ้นเสียง ร่างของคำแก้วก็กระโจนเข้าใส่หลวงพ่อ แต่หลวงพ่อเพ็งเตรียมพร้อมไว้แล้ว ท่านสาดข้าวสารเสกอัดเข้าไปที่ใบหน้าของนาง อาก ร่างนั้นกรีดร้องโหยหวน ควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากผิวหนังส่วนที่โดนข้าวสารเสก นางล้มลงดิ้นทุรนทุรายกับพื้น มึงต้องออก ด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หลวงพ่อเอาแส้วายอาคม ฟาดลงไปบนร่างนั้น ป้าบ ป้าบ ทุกครั้งที่วายฟาดลงไป ร่างของคำแก้วจักกระตุกเกร็ง และมีเงาสีดำคล้ายควันไฟ ลอยออกมาจากร่างทีละน้อย มันกรีดร้องสลับกับด่าทอด้วยคำหยาบคาย กูจะกินมึง กูจะกินไอ้ทิดมั่น กูจะกินให้หมดหมู่บ้าน ทิดมั่นร้องไห้มองดูเมียรักทุรนทุรายอย่างเจ็บปวด การต่อสู้ระหว่างอาคมของหลวงพ่อกับผีปอบดำเนินไปเกือบชั่วโมง จนกระทั่ง ร่างของคำแก้วกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้าย เสียงนั้นดังโหยหวนจนหมาหอนรับกันทั้งป่าช้า จากนั้นเงาดำขนาดใหญ่ก็พุ่งพรวดออกจากร่างของคำแก้ว สลายหายไปในความมืด ร่างของคำแก้วแน่นนิ่งไป ทิดมั่นรีบวิ่งเข้าไปประคอง คำแก้ว คำแก้ว ฟื้นสิ คำแก้วลืมตาขึ้นมา ดวงตาของนางกลับมาเป็นปกติแล้ว ใสซื่อเหมือนเดิม พี่มั่น ค่อย ค่อย ค่อยเป็นหยังไป นางพูดเสียงแผ่วเบา บ่เป็นหยังแล้ว บ่เป็นหยังแล้ว ผีมันออกไปแล้ว ทิดมั่นกอดเมียร้องไห้ เรื่องราวจบลงตรงนั้น หลังจากวันที่ผีปอบถูกไล่ออกไป ร่างกายของคำแก้วก็อ่อนแออย่างหนัก เพราะถูกวิญญาณร้ายเกาะกินมานาน ส่วนทิดมั่นเขาก็ยังรักเมียของเขา แต่เขาก็กลัว ทุกคืน เวลาที่คำแก้วนอนหลับ ทิดมั่นจะต้องตื่นมามอง มองว่านางยังหายใจเป็นปกติหรือไม่ มองว่าดวงตาของนางจะกลายเป็นตาขาวโพลนอีกหรือเปล่า สุดท้ายทิดมั่นและคำแก้ว จึงตัดสินใจขายไร่นาทิ้งบ้านเกิด อพยพไปอยู่ที่อื่น ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขา ไม่มีใครรู้ว่าคำแก้วเคยเป็นผีปอบมาก่อน นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องของวิชาอาคม เรื่องของปอบเชื้อ มันเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดกันทางสายเลือด ตัดไม่ขาด ดับไม่สูญ มันรอเพียงเวลาที่บุญของเราอ่อนแอ กรรมมันก็จะเข้ามาแทนที่ทันที สำหรับวันนี้ อาจารย์ยอดขอลาก่อน สวัสดีครับ